นะ ซึ่งเป็นรายวิชาที่ทางโรงเรียนกำหนดขึ้นมาตาม นะครับเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์พันธกิจหรือว่าเป้าประสงค์ของโรงเรียนว่ามีความต้องการให้นักเรียนนั้นมีคุณลักษณะหรือ บุคลิกภาพ ตามที่ชุมชนต้องการจำนวนหน่วยกิตของการเรียน ด้วยกันได้ แต่ในรายวิชาเพิ่มเติมนั้น จะแตกต่างกันตามแต่ละสถานศึกษากำหนด ศึกษาแห่งชาติที่ให้นักเรียนนั้นมา เรื่องของกิจกรรม นะ แน่นอนนักเรียนอยู่ในสังคมนะนักเรียนก็จะมีกิจกรรมที่นักเรียนต้องทำเยอะแยะมากมาย แต่กิจกรรมในสังคมนั้นเขาจะไม่ได้บังคับถูกไหมอย่างเช่นนักเรียนอยากไปวัดนักเรียนก็ไปนักเรียนอยากไป เที่ยวตามห้างสรรพสินค้านักเรียนก็ไปนักเรียนอยากไปร่วมงานชุมชนงานบวชงานแต่งงานประเพณี ให้ช่วยกันดูแลรักษา อ่าไม่ใช่ว่าเก้าอี้มีสี่ขานักเรียนนั่งแค่สองขา อีกสองขานักเรียนก็ไม่นั่ง เยอะๆถูกไหมอย่างพวกเรามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้นะ พวกเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย